คำทำนายดวงชะตารายวัน วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความน่าสนใจ มีโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามหรือศิลปะจะโดดเด่น การงาน การงานมีความก้าวหน้า และได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใหญ่ มีโอกาสในการนำเสนอผลงานที่สร้างสรรค์ หรือการสอบสัมภาษณ์ที่ประสบความสำเร็จ การติดต่อประสานงานเป็นไปอย่างราบรื่น หากมีการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ หรือความบันเทิงจะโดดเด่น การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจมีโชคลาภเล็กน้อยจากการเสี่ยงโชค หรือได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม ควรบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบ และไม่ควรใช้จ่ายเกินตัว ความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆที่มีเสน่ห์และน่าสนใจ หรือคนที่เข้ามามีความจริงใจและจริงจังในความสัมพันธ์ คนที่คุณแอบชอบอาจแสดงท่าทีที่ดีตอบกลับมา คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีความหวานชื่นและเข้าใจกันดี มีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้น ควรหมั่นเติมความรักและความโรแมนติกให้กันและกัน สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่ควรระวังเรื่องการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ จากการทำกิจกรรมมากเกินไป ควรหาเวลาผ่อนคลาย และดูแลตัวเองเป็นพิเศษ จิตใจมีความสุขและสดใส แต่ก็อาจมีอารมณ์อ่อนไหวได้ง่าย ควรหาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคอาจมาจากความไม่ชัดเจนการสื่อสาร หรือความเข้าใจผิดจากผู้อื่น ควรใช้ความละเอียดรอบคอบในการติดต่อประสานงาน และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่รีบร้อน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน หากมีปัญหาควรปรึกษาผู้มีประสบการณ์หรือผู้ใหญ่ที่นับถือ การทำงานร่วมกับผู้อื่นจะช่วยให้งานราบรื่นขึ้น การเงิน ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงมากเกินไป ความรักสำหรับคนโสด ควรเปิดใจเรียนรู้คนที่เข้ามาอย่างค่อยเป็นค่อยไป สำหรับคนมีคู่ ควรหมั่นเติมความหวานให้กันและกัน และสร้างสรรค์กิจกรรมร่วมกัน